วันนี้เตรียมส่งมอบเป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะว่าตัวนี้นะครับมีอะไรเด่นๆบ้าง และที่สำคัญนะครับมีออปชันประมาณไหนบ้าง ไปครับ เดี๋ยวพาไปชม อ่ะวันนี้เราส่งมอบเป็นตัวกระบะ Revo นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น Revo Z-Edition นะครับเป็นรุ่นมิดนะฮะกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยของเรานะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะที่เห็นอยู่นี้จะเป็นสีเทาดำนะครับ ก็จะพามาชมเบื้องต้นนะฮะว่า รุ่นนี้นะครับมีอะไรเด่นๆบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับเขาจะมีชื่อเรียกว่าตัว Smart Cool Package นะฮะก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ที่ตรงบริเวณขอบกระจังหน้านะฮะแล้วก็บริเวณ ตัวที่เป็นกาบกันชนด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำเงา นะครับ สีดำเงาตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เราจะมีคล้ายๆบริเวณปีกตรงนี้นะครับ รับกับตัวกันชนหน้านะครับ ก็จะช่วยให้รถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นมิดนี้นะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ในตัวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนี้นะครับจะเป็นล้อแม็ก ที่เป็นสีออกโทนดำนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าสีกาไฟก็ได้นะฮะ ลายแม็กจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแม็กนะครับที่ ออกแบบมานะครับ เป็นของตัว Revo หน้าหล่อนะครับสำหรับตัวที่มีการปรับปรุงใหม่ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพามาดูครับว่า ออปชันเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ สำหรับรุ่นมิดนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ อ่า เดี๋ยวจะช่วย แผนกล้องนะครับ ให้ดูนะครับในเรื่องของ ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ แบบที่เห็นอยู่นี้ยังไม่ได้มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นแบบของตัวรถไปเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง อ่า ก็สำหรับภายในนะครับ ก็จะเป็น เบาะผ้านะครับ แบบพรีเมียมนะฮะ ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับสำหรับในส่วนของตัวเบาะผ้าแล้วก็จะเป็นแบบโอบกระชับด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ เปิดในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบ jackknife key แบบนี้นะฮะ เดี๋ยว on สวิตช์ไฟให้นิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับจะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันให้พร้อมนะครับ แล้วก็หน้าปัดเลนไม้จะเป็นแบบนี้เลยหน้าตาสีสันนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ สามารถปรับดูรายละเอียดต่างๆได้ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับ เครื่องเสียงที่เป็นแบบทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะ ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็จะมีโหมดการขับขี่ให้ด้วย คือ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ลูกค้าออกฤกษ์แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้มารับรถนะครับ รูปแบบการจัดวางจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบภายในนะครับ ตรงนี้สามารถดึงลงมานะฮะ เป็นที่พักแขนได้นะครับ นี่ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำให้ด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือแบบของแผงประตูก็ถือว่ามีความสวยงามนะครับ ก็อาจจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่อาจจะเน้นการใช้งานแบบอย่างเช่นใช้ส่วนตัวด้วยใช้บรรทุกด้วยนะครับ หรือว่าเป็นสายซิ่งนะฮะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ถือว่ามีการจัดโปรนะครับที่โอเคมากๆนะฮะสำหรับโปรของ Revo ณตอนนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เตรียมส่งมอบเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะฮะ จะได้ดูแบบตัวรถแบบเบื้องต้นได้โดยที่ไม่ต้องมาโชว์รูมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ